เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
กนกพันเจ้าดังของพิโลกกับสุโขทัยบอกว่า
แม่นกน้อยฝากอะไรให้กับลุงช่างนะคะจัดเต็ม
ฝากขนมถ้วยฟูแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเกรียบ
เดี๋ยวแม่ออกมาลูกเดี๋ยวแม่ออกมา
มาให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่ก็ถือออกมา
ให้ขึ้นรถทุกคันกลับไปด้วย
ครับ พี่ไม่ได้ทานนานแล้วนั่นนะ
ใช่ค่ะ
กินเลยได้ไหม
ยัง ได้เลยค่ะ
<laughs> ลุงช่างคะ กินที่พิษณุโลกก็พอค่ะ ไม่ต้องไปกินที่เลย
อันนี้เขาใช้
เขาเขานิ่ม
ตาลสดทำ
เขานิ่มอร่อยมาก
ใช่
ใช่ไหม
ขนมถ้วยฟู
แต่ร้านนี้อร่อยจริงๆอย่างที่พี่น้อยบอกนั่นแหละ
ขนมถ้วยฟูเอ๊ะ
ทำจากแป้ง
ถ้วยฟูนี่มันเป็นเจไหมคะคุณแม่
เจค่ะ
เจค่ะไม่ได้ใส่อะไรเลย
เจ
น้องแองทานได้เลยเจ
โอ้ ค่ะค่ะ
อย่าเพิ่งแกะลูก
อร่อยนิ่มอร่อยจริงๆค่ะ
ไม่ได้เอาให้กิน
อันนี้นิ่ม
ไม่ได้เอาก่อนให้กิน
โอ้นิ่มนิ่ม
นิ่มอร่อยจริง
จ้ะ
มันเอาแล้วไงนี่
ๆนิ่ม นิ่มอร่อยคือขนมถ้วยฟูนิ่มอร่อยค่ะผู้ใหญ่นิ่มค่ะนิ่ม
อ๋อผู้ใหญ่นิ่ม <laughs>
จริงหรือเปล่า
เองตรงนี้
อ่ะ อ่ะ ทดสอบความนิ่มนุ่มของขนมถ้วยฟู
นิ่มสยางมาเอง
อ่ะ เออ
หยิบก่อน
นิ่มมา
อ่
หยิบก่อน
เอง
หยิบก่อนแล้วป้าแอนเอานะป้าแอนเอานะ
า
เดี๋ยวป้าแอนเอาสีชมพูไปก่อนนะ
one two
เดี๋ยวก็เล่นของกิน
one two
กินกัน
one เอ
เอาก่อนเอาก่อน
อ่ะเร็ว เดี๋ยวป้าแอนหยิบนะ
เดี๋ยวให้ป้าแอนกับป้าในบ้านข้างหลัง
เดี๋ยวป้าแอนหยิบนะ เร็วๆ มินจะเอาสีอะไรลูก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
สีชมพูสิคะ
สวัสดีค่ะ
เอาสีอะไรเหมือนเสื้อเลยนะเนี่ย เอาเหมือนเสื้อเลย
เอาเอาเอาให้นะ
ดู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  โอ
เดี๋ยวหยิบก้นนะหยิบ
้ โอ้เอาเขาหยิบไม่ขึ้น เอา
เอ
เออ
อ
อ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไปไทยบ้านคนละชิ้น
เอาไปกินข้าวต้มบ้านลูกไปไปพาไปกินปะกินข้าวต้มปะ
อ่ะ คนละชิ้น คนละชิ้น
ก่อนเดินทางปะ
ชิมนะคะ ชิม
เดี๋ยวกลับไปหิว
เอารับมอบ อย่างเป็นทางการ
ครับขอบคุณครับ
อื
ขอให้
ม
ขอบคุณ
อิ่มหนำสำราญและมีความสุขกับขนม
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่นกมาก
ไม่มีเวลาจะหิว
ขอบคุณแม่นกค่ะ
อิ่มตลอดเวลา
<laughs> อิ่ม
ตลอดทาง
ขอบคุณคุณแม่น้องน้อยนะครับที่ปรารถนาดีกับทีมงานนะครับที่ ส่งมอบความสุขทุกครั้งที่มาเนาะไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็น
ค่ะ
นะไม่พลาด ครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้น่าจะอร่อยครับ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
อร่อยนะเสือ
ที่ ดารามาเต็มเลยร้านเนี้ยจะถ้าไปที่ร้านเขาที่ผนังมีแต่รูปดาราเต็มร้านเลย
อืม
เพราะว่าเขาอร่อยจริงๆ ก็คือคนที่มาพิษณุโลกมากราบหลวงพ่อพุทธชินราชแล้วต้องมาร้านกนกพันธ์
อืม
อืม เดี๋ยวเราขอดูเต็มๆเลยนะคะ
อยู่อยู่ข้างๆวัดเลยใช่ไหมครับหรือ
นี่ค่ะ
ก่อนถึง
ว่าไง
เอฟซี
ค่ะก่อน
นี่นะคะขนมจีบ
ไปเส้นนี้นะคะ ก่อนจะถึงวัดใหญ่นิดนึงใกล้ๆค่ะ
นะคะแล้วก็จะมี ซาลาเปานะคะจ้ะ
ซาลาเปาเขาก็จะมีหลายไส้นะคะ
ซาลาเปามีหลายไส้ของฝากเมืองดัง
มีหลายไส้ใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหเนี่ย
ซาลาเปา
ค่ะ
มีไส้กรอกมีหมูมีไข่นะคะ
ไม่กินหรอ
ค่ะเออ
อย่างนี้
พี่กินแต่ข้าวต้มบ่อยพี่ติดข้าวต้มนะพี่
ค่ะ นี่นะคะ
มีข้าวต้ม
<laughs> นะ
มีหลายเมนูนะฮะเช้านี้
ค่ะ โอ้โห
นั่นน่ะชอบกินข้าวต้มไง
ค่ะทานข้าวต้มกันก่อนนะคะ
ชีวิตขาดข้าวต้มไม่ได้เช้าก็จะข้าวต้ม
ค่ะ อ่ะ
ทานข้าวต้มก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเรา อืม ลุงช่างก็กำลัง
อร่อยมาก
ชิม โอ้โห ลุงช่างบอกว่าขนมจีบอร่อยมาก
หอมมากเลยพี่อนุวัฒน์
อันนี้
อืม
อันนี้เขาเรียกข้าวตังไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ข้าวเกรียบครับ
ข้าวเกรียบงาดำ ข้าวเกรียบใส่งาดำ
อืม
ข้าวตังเป็นยังไงครับ
ข้าวตังจะมีหน้านั้นหน่อยๆเห็นไหมแข็งแข็งแผ่นบาง
อืม
อ่าใช่
จีบ
ใส่หน้าหมูจ้องงา
อืม สุดยอดมาก
เช้านี้ชวนชิม ขนมจีบ
หยุดไม่ไหวแล้วนะฮะ
อันนี้แค่ชิมนะ
แค่ชิมนะคะ
ชิมชิมชิม
ค่ะแค่ชิม
หอมมาก
มันนุ่มเลยนะ
เขาใส่อะไร กลิ่นมะลิป่ะ มันหอมอ่ะ
หอมนุ่ม
เสือบอกหอมนุ่มอร่อย
เรียกอะไรนะไอ้ดอก ที่เอาดอกมะลิมาทำน้ำลอยแก้วอะไรนั้นนะ
อื ม
ใช่ป่ะ
ไม่น่าจะใช่
เหมือนบัวลอย
มันกลิ่นมันกลิ่นหมูอะครับหมูมันนุ่ม
อืม
กลิ่นหมูเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับกลิ่นหมู
หมูไม่หอม
แต่ว่ามันหอมอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็น
มันเหมือนเครื่องเทศอะ
มันเครื่องเขาอะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเดาได้ไหมเดาหน่อยเดาเดาหน่อยคิดว่าเป็น
อืมอาจจะเป็นเคล็ดลับ
เพราะว่า
อะไร
อาจจะเป็นเคล็ดลับของเขา
เชื่อว่าไปไม่เอาน้ำมะลิมาใส่หมด
ไม่เขาทำนะพี่ขนมบัวลอย
อาจจะใส่ตอนนึ่งหรือเปล่า
ดอกน้ำมะลิเขาลอยเอาดอกมะลิน่ะลอยน้ำแล้วก็เอาน้ำน่ะมาทำขนม แต่แดงไม่เคยทำขนมไทยเลยใช่ไหมนี่
ที่เราว่าลืมข้าวต้มแล้วนะฮะติดใจ
ไม่เคยทำ
ขนมจีบ
เขาจะเอาดอกมะลิเนี่ยมาลอยใส่ถ้วยใส่แก้วไว้ก่อนแล้วเอา
อืม
อันนี้ชิมไม่ใช่นะชิมไม่ใช่
น้ำน่ะมาทำขนม นะอืมไม่ได้นิยมนะ
ชิมไม่ใช่ลุงไม่ได้พาผมชิม
หยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้นะลืมข้าวต้มแล้ว
ลืมก็ต้มแล้วงานนี้
พอก่อน
ไม่พอดีกินขนมจีบแล้วลืมก็ต้มเลยติดใจแล้วอร่อย
ติดใจ
กินต้มก่อนกินต้มก่อน
ไม่เดี๋ยวแต่ว่ามาไม่ถึง
เนี่ยค่ะแอดมินก็ กำลัง แอดมินทานอะไรลูก แอดมินทานอะไรคะ แอดแอนก็เนี่ยค่ะ
โลกยัง
เอ่อจีนะคะ
อืม โลกยัง
ที่
ตอนนี้
ซื้อมาฝากนะ
อ๋ออันนี้ให้หมินน้อยใช่ไหม
บอกถึงนี่ก็นี่พี่โลก
อืม
อ่ะกินแล้วลูกเนี่ย กินเลยค่ะ
อืม
แอนเกือบจะถามว่าแอนเอาไหม
อะไรคะ
ลืมอ่ะลืม
อืม
เอ็นก็มีอาหารเจอยู่
อืม
ลืม
อร่อยเลย
มาเสือ กินดิมาให้กินต้องกิน กินด้วย ไข่ด้วย
อืม
เดี๋ยวไปหิวกลางทาง
อืม
อร่อยเนาะ
นะ
ขนมจีบอร่อยมาก
เสือยังติดใจขนมจีบ
ข้าวต้มก็อร่อยเหรอ
เออ
อันนี้กินได้เลย ไม่มี
นี่ค่ะ
แม่พี่
ค่ะ เอากิน กินทางนี้ อืมกินข้าวเหนียวด้วย
เขาให้เราขนกลับหมดเลยนะเนี่ยยังรอคำตอบอยู่นะ
กิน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 งั้นไม่ให้เล่นนะน่ะไม่ให้เล่นนะอ่ะกินนิดเดียวต้องกินไม่งั้นหิวกลางทางเร็ว
ไปตักข้าวต้มก่อนนะฮะเปรี้ยวบอกว่าข้าวต้มอร่อยนะฮะเดี๋ยว
กินเลย อันเนี้ย
เดี๋ยวอธิบายเรื่องขนมจีบนิดนึงนะคะ
ไปชิมดู
<laughs>
กินแล้วลูกกินเลยค่ะ
ขนมจีบเขาจะต้องอย่างนี้นะคะลุง
ครับ
เวลาเราทานอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมี
เทียม
หน้ากระเทียมโรย โรยอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็น้ำซอสค่ะ
นี้
นะคะ
มังคุดพอได้ล้างปากแต่เอาขึ้นรถใครรถมัน รถสี่คัน
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะลุง
<laughs>
เสร็จแล้วก็แหนมด้วยนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ นะคะทุก
อ๋อต้องโรยแบบนี้โรยแบบนี้นะคะ
รถรถทุกคันเอาไปทำแบบนี้นะคะเขาจะมีซอสมีตรงนี้นะคะแล้ว
อ่า ใส่ซอส
ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอไม้ จิ้มของท่านด็อกเตอร์ไปติดบนรถไปด้วยไปจิ้มทานแบบนี้
ค่ะ อืม นี่นะอร่อยเลยลุงช่างติดใจขนมจีบ อ่าอ่ะพี่แดงลองอ่ะพี่แดงลองเออ อ่าเช้านี้ก็จะอยู่กับเมนูที่อร่อยอร่อยขอบคุณแม่นกนะคะพี่ทิพย์นะคะแล้วก็ท่านดอกเตอรนะคะต้อนรับมีข้าวต้มนั้นเสือนะฮะ
กาแฟดำก็มีนะคะ
เสือก็กำลังกินข้าวต้มนะคะ
ข้าวต้มนะฮะ
ข้าวต้ม
จะกินทุกอย่างที่เขาให้
นี่ค่ะ จะกินทุกอย่างที่เขาให้เดี๋ยวเราไปดูว่าเรากินอะไรผลไม้นี่ค่ะ
อืมใช่
ผลไม้
อ่า มีขนมอุ้ยนี่ไงขนมที่เราชอบ
ขนมหวาน
ขนมปังปิ้งก็ม
ขนมปังปิ้งี
นะคะนี่ไง
อืม
นี่
ชอบแล้วทานเลยหนูแล้วเอาไปเลยหลายอัน
ค่ะ นี่
อย่าไปทานมะพร้าวแก้วก่อนแล้วมาทานผลไม้นะ
จ้ะ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าผลมะพร้าวแก้วมันหวานผลไม้ก็จะกลายเป็นจืด
ใช่ค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ ไปไป
สวดมนต์
มีน้อย นี่ไงขนมมาแล้ว ผลไม้ก็มี <laughs>
ขอให้ได้เล่นนะคะ
อ่ะ อ่ะไว้ได้เล่นข้าวเนี่ย ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวน้องเขายกแก้ว
ครับ
มาขวาเอานั่งเลยค่ะ
โอ้ นี่เหรอเขาเล่นแบบนี้เหรอ อ๋อแล้วก็ยิงออกมามันจะ
นี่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 
มันจะออกเป็นไอ้สายรุ้งใช่ไหม
อืม
ฟูเป็นฟองฟอง ชุดสีชมพู อืมอร่อยจริงๆข้าวต้ม เอฟ ซี นะ ข้าวต้มอร่อยเหมือนโรงแรมห้าดาวเลยนะ
อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
กลมกล่อม
เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ